ครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเราจะมามอบความฟินให้ผู้โชคดีถึงที่โรงเรียนมารีวิทยาเลยนะครับ
และผู้โชคดีในสัปดาห์นี้ก็คือน้องเพชรกมลรัตน์จากจังหวัดนครราชสีมา
ครับตอนนี้นะฮะก็เที่ยงยี่สิบแล้วนะฮะถึงเวลาพักเที่ยงของน้องเขาแล้วเราออกไปตามหาน้องเขากันดีกว่า หาจากไหนดีกว่า อ่า คนเยอะมาก น้องเพชรก็หมดรักนะ อันนี้เขาไม่รู้นะฮะว่าน้องเพชรคือคนไหนเดี๋ยวเราไปตามหาต่อกัน คนเยอะมาก อันนี้เรามาที่ห้องวิชาการแทนแล้วนะฮะ
ตอนนี้เรามาหลบอยู่ไหน
เราอยู่ในฝ่ายวิชาการครับคุณครูช่วยเหลือไว้ฮะทำให้เรามีจุดพักหายใจได้ อันเดี๋ยวเรามาทักทายกันทักทายน้องหน้าห้องกันหน่อยดีกว่า
เจอแล้ว เจอแล้วน้องมาแล้ว
อ่ะอยู่ไหนฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ครับสวัสดีครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น
ดูดูเพื่อนในห้องอิจฉาหมดแล้วเนี่ย ครับขอบคุณน้องเพชรมากนะฮะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วทำให้พวกพี่ๆมาอย่างนี้มาก่อนทีขอบคุณครับ
ใครที่อยากฟินให้ชาว Hormones ไปจิ้นถึงที่แล้วก็ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Hormones The Series